สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำโจทย์แพทเรื่องแคลคูลัสนะคะ ค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 1 เป็นการหาค่าอินทิเกรตของลบ4ถึงลบ2ของ x กำลัง3บวก x กำลัง2บวก x ส่วนด้วย x คูณ absolute x บวก2ลบ x กำลัง2ลบ2 dx เท่ากับเท่าใดนะคะ โดยโจทย์จะให้หาค่าอินทิเกรตลบ4ถึงลบ2แต่มี absolute x บวก2โดยเราจะหาค่าอินทิเกรตได้นั้น จะต้องเปิดค่า absolute ตัวนี้ก่อนนะคะ โดยที่ f x บวก2จะเท่ากับ โดยให้เราเปิดค่า x บวก2กับลบ x บวก2 x บวก2 x บวก2มากกว่าเท่ากับ0กับ x บวก2น้อยกว่าเท่ากับ0ตัวนี้ค่า x ก็จะเท่ามากกว่าหรือเท่ากับลบ2ส่วนตัวนี้ x ก็จะมา ปรากฏว่าค่าที่เราให้หานี้นะคะ อยู่ในช่วงของลบ4ถึงลบ2เราจึงใช้ค่านี้นะคะ ในการอินทิเกรตของตัวนี้ เรามาเริ่มอินทิเกรตกันเลยค่ะ อินทิเกรตลบ4ถึงลบ2 x กำลัง3บวก x กำลัง2บวก x ส่วน x f x บวก2ลบ x กำลัง2ลบ2 dx จะเท่ากับ อินทิเกรตลบ4ถึงลบ2 x กำลัง3บวก x กำลัง2บวก x ส่วนด้วย เรานำค่าตรงนี้มาแทนในค่า f เรานำค่าตรงนี้มาแทนในค่า f x นี่ได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็น x คูณลบ x ลบ2ลบ x กำลังสองลบ2 dx ก็จะเท่ากับ อินทิเกรตลบ4ถึงลบ2 x กำลัง3บวก x กำลัง2บวก x ส่วนด้วยลบ x กำลังสองลบ 2x ลบ x กำลังสองลบ2 dx หาไปเรื่อยๆลบ4ลบ x กำลังสองอันนี้ตัวนี้เราสามารถดึงตัวร่วมได้นะคะ เป็น x คูณ x กำลังสองบวก x บวก1ส่วนด้วย ตัวนี้กับตัวนี้เป็นลบ2 x กำลังสองลบ 2x ลบ2 dx จะได้เป็นอินทิเกรตลบ4ถึงลบ2 x คูณ x กำลังสองบวก x บวก1ส่วนด้วยเราสามารถดึง2ออกดึงลบ2ออกได้นะคะ ก็จะเป็นลบ2คูณ x กำลังสองบวก x บวก1 dx เราสามารถตัดกันได้ก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะคะ เราก็จะเหลืออินทิเกรตลบ4ถึงลบ2 x ส่วนลบ2 dx แล้วเราก็ดึงลบ1ส่วน2อินทิเกรตลบ4ถึงลบ2 x dx แล้วเราก็แทนค่าอินทิเกรตลงไปก็จะเป็น diff x กำลังสองส่วน2ลบ4ถึงลบ2แทนค่าลงไปก็จะได้ลบ1ส่วน2คูณกับลบ2กำลังสองส่วน2ลบกับ ลบ1ส่วน2คูณกับลบ4กำลัง2ส่วน2จะได้เท่ากับ เป็น ค่าตรงนี้มีค่าเท่ากับ1ลบ1ตัวนี้คูณกันตัวนี้เป็น16ส่วน2ก็ตัดกันก็เหลือ8 2ตัดกับ8ก็เหลือ4เป็นบวก4ค่าที่ได้ก็จะเท่ากับ3นะคะ ค่ะสำหรับข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้เป็นการกำหนดให้ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลัง3เมื่อ x น้อยกว่าลบ1 f(x) เท่ากับ ax บวก b เมื่อลบ1น้อยกว่าหรือเท่ากับ x x น้อยกว่า 1 เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริง f(x) เท่ากับ 3x กำลัง2บวก2เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ1ถ้าฟังก์ชัน f ต่อเนื่องสำหรับทุกจำนวนจริง x แล้ว ค่าของอินทิเกรตลบ2ถึง2 f(x) dx เท่ากับเท่าใด ข้อนี้ให้หา อินทิเกรตลบ2ถึง2 f(x) dx นะคะ โดยที่เราจะกำหนด x กำลัง2เมื่อ x น้อยกว่าลบ1เป็นสมการที่1แล้ว ax บวก b เมื่อลบ1น้อยกว่าหรือเท่ากับ x x น้อยกว่า1เป็นสมการที่2 3x กำลัง2บวก2เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ1เป็นสมการที่3โดยที่เราจะแทนค่า x เท่ากับลบ1จะได้ ก็จะเป็นของสมการที่1ก็คือลบ1กำลัง3เท่ากับลบ1ส่วนสมการที่2ก็จะเป็นลบ a บวก b ดังนั้นเอาสองสมการเท่ากันก็จะได้ลบ a บวก b เท่ากับลบ1 a ลบ b เท่ากับ1เป็นสมการที่1ต่อไป แทน x เท่ากับ1จะได้ แทนลงไปในสมการที่2กับ3ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็น a บวก b กับ3บวก2เท่ากับ5จับ2สมการเท่ากัน ก็จะได้ a บวก b เท่ากับ5เป็นสมการที่2ดังนั้นเอาสมการนี้กับสมการนี้มาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น 2a เท่ากับ6 a จึงเท่ากับ3ดังนั้นเราแทน a เท่ากับ3ในสมการที่2จะได้3บวก b เท่ากับ5 b เท่ากับ2ดังนั้นอินทิเกรตลบ2ถึง2 f(x) dx จึงเท่ากับอินทิเกรตลบ2ถึงลบ1 f(x) dx บวกกับอินทิเกรตลบ1ถึง1 f(x) dx บวกกับอินทิเกรต1ถึง2 f(x) dx เราแทนค่า f(x) ของแต่ละค่าลงไปเลยนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นอินทิเกรตลบ2ถึงลบ1 x กำลัง3 dx บวกด้วยอินทิเกรตลบ1ถึง1 3x บวก2 dx บวกกับอินทิเกรต1ถึง2 3x กำลัง2บวก2 dx เราก็ทำการดิฟกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็น x กำลัง4ส่วน4ลบ2ถึงลบ1บวกด้วย 3x กำลัง2ส่วน2บวก 2x ลบ1ถึง1บวกด้วย 3x กำลัง3ส่วน3บวกด้วย 2x 1ถึง2จากนั้นเราแทนค่าลงไปเลยค่ะ ก็จะได้เป็น1ส่วน4ลบ4บวกกับ3ส่วน2บวก2ลบ3ส่วน2บวก2บวกกับ8บวก4ลบ1ลบ2ก็จะได้เป็น1ส่วน4ลบ4บวก3ส่วน2บวก2ลบ3ส่วน2บวก2บวก8บวก4ลบ1ลบ2เราก็ทำการตัดได้เลยนะคะลบ4กับบวก4ก็หมดไป บวก3ส่วน2กับลบ3ส่วน2ก็หมดไป บวก2กับลบ2ก็หมดไป ดังนั้นเราจะเหลือ1ส่วน4บวกกับ2บวก8แล้วก็ลบ1นะคะ ก็จะได้เท่ากับ37ส่วน4หรือเท่ากับ 9.25 ค่ะ นี่ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เป็น โดยโจทย์ให้ ถ้า f prime x เท่ากับ 3x กำลัง2บวก x ลบ5และ f 0เท่ากับ1แล้วอินทิเกรตลบ1ถึง1 f(x) dx มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โจทย์ให้เราหาอินทิเกรตลบ1ถึง1 f(x) dx โดยที่โจทย์ให้ค่าของ f prime x เท่ากับ 3x กำลัง2บวก x ลบ5 ดังนั้นอินทิเกรต f prime x dx จึงเท่ากับอินทิเกรต 3x กำลัง2บวก x ลบ5 dx จะได้ค่าเป็น f(x) ออกมานะคะ ก็จะได้เป็น 3x กำลัง3ส่วน3บวก x กำลัง2ส่วน2ลบ 5x บวก c ต่อไป f 0เท่ากับ1จะได้1เท่ากับ3 0กำลัง3ตัวนี้เราตัดได้เลยนะคะ บวกกับ0กำลัง2ส่วน2ลบ5คูณ0บวกด้วย c ดังนั้น c เราก็จะเท่ากับ1แล้วโจทย์ให้เราหาอินทิเกรตลบ1ถึง1 f(x) dx เราก็แทนเลยค่ะ อินทิเกรตลบ1ถึง1 f(x) dx จะเท่ากับอินทิเกรตลบ1ถึง1 x กำลัง3บวก x กำลัง2ส่วน2ลบ 5x บวก1 1ตัวนี้ก็คือค่า c นะคะ dx ต่อไปเราจะทำการดิฟกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็น x กำลัง4ส่วน4บวก x กำลัง3ส่วน6ลบ 5x กำลัง2ส่วน2บวก x ลบ1ถึง1แล้วเราก็แทนค่า1ลงไปก็จะได้เป็น1กำลัง4ส่วน4บวกด้วย1กำลัง3ส่วน6ลบด้วย5คูณ1กำลัง2ส่วน2บวกด้วย1ลบด้วยลบ1กำลัง4ส่วน4บวกลบ1กำลัง3ส่วน6ลบ5คูณลบ1กำลัง2ส่วน2บวกด้วยลบ1ก็จะได้เท่ากับ1ส่วน4บวก1ส่วน6ลบ5ส่วน2บวก1ก้อนแรกนะคะ ลบด้วยก้อนหลังก็คือ1ส่วน4ลบ1ส่วน6ลบ5ส่วน2ลบ1แล้วเราก็จัดรูปโดย1ส่วน4บวก1ส่วน6ลบ5ส่วน2บวก1ลบ1ส่วน4บวก1ส่วน6บวก5ส่วน2บวก1แล้วเราก็ทำการตัดได้เลยค่ะ บวก1ส่วน4ตัดกับลบ1ส่วน4ลบ5ส่วน2ตัดกับบวก5ส่วน2ก็จะเหลือ1ส่วน6บวก1บวก1ส่วน6บวก1ก็จะได้เป็น2ส่วน6บวก2แล้วเราก็คูณทำส่วนให้เท่ากัน เราสามารถตัด2 1 2 3แล้วทำส่วนให้เท่ากันก็จะได้เป็น ตัวนี้คูณ3ส่วน3ก็จะได้เป็น6บวกกับ1ก็จะเป็น7ส่วน3นี่ค่ะคือคำตอบค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสอนทำโจทย์แพท เรื่องแคลคูลัสทั้งหมด3ข้อ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ